I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out.
สวัสดีข่อยปี้น้องตังหลาย ก่อนอื่นที่จะไปที่จุดหมายปลายทางของเรานะคะ นี่เลยคือพลาดไม่ได้นะคะ จุดที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองยองนะคะ ก็จะเป็นชื่อว่าเมืองยองยินดีต้อนรับนะคะ นี่ โอเค ล่าแดมา อันนี้ป้ายก็ไปเมืองยู้ เมืองยู้ไปอีก 28.96 กิโลเมตร เมืองเพียกถ้ากลับไปก็ 72.82 กิโลเมตรนะคะ ถ้าเรากลับไปทางเมืองเพียกนะคะ ฮัลโหล ห้างหลีแต๊ๆ โอ้ย แสบตานะคะ ไม่เห็นเลย โอเค ให้ดูกันแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่จับปลากันเลยค่ะ ให้ดูว่าอันนี้เอกลักษณ์ของเรานะคะ ไป ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ หมดจบ ก็คือเขาปล่อยได้ เขาปล่อยเสร็จแล้ว อันนี้นี่ซื้อมาก็โยโน
จับมามา
อันเนี้ย
เออ
ปอด <laughs> อันนี้ก็ปล่อยมางเลยได้อะ ปอ นี่นะคะ โอ้โห เหมือนอยู่กันในหนองเลยอะ มันมีหญ้าดอเลยสนาปีวีเลย ไม่ได้เห็นแล้วนะคะ เขาปล่อยมาก็คือจบแล้ว เพราะว่าเราไปพระธาตุหลวงจอมยองมานะคะ ก็เลยไม่ได้เห็นที่เขาปล่อย น่าเสียดาย น่าเสียดายมากนะคะ นี่ปลาก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวก็เอาไปจี่ โอ้ ตัวเล็กๆ นี่นะคะ นี่ปลานิลตัวเล็กๆ อันนี้คือตัวใหญ่สุดๆ นะคะนี่ โอ้โห อันนี้ปลากั้ง ปลากั้ง นี่นะ โอ้โห เดี๋ยวเราต้องล้างมือ ไม่รู้จะไปล้างที่ไหนเนี่ย ดูกันสิ อันนี้คือหมูจี่แล้วนะคะ จี่หมูแล้ว
เอาออกใส่อันนั้นแป๊บ
นี่คือหมูที่เราซื้อมาจากในเมืองในเวียงนะคะ
คนน่ะเวลาเลย เวลาแบบว่าตัวโอเค ที่เพิ่นมาจากว่าตาตึกมาซา มาซาตา
ตอนนี้เราไปดูเมนูเขาทำปลากันนะคะ เขาจะไปล้าง แต่ตัวใหญ่แต๊เกินเลยเนาะ ปลานิลก็ซื้อมีตี้นี่
น้ำแม่ก็เปิ้นมีปลานิลเหมือนเดียว
อ๋อ โอ้ แต่มึงไปปล่อยตั้งอันไตอันตีตั้งน้ำยองปูนขึ้นโตเลยน้ำน้อยอันแต่ก็หมดอีกไงนี่ อันนี้ใหญ่แต๊กันเนี่ย
ก็ปล่อยเตื้อ
อันนี้ปลาอันบนรุดออกหนองให้กัน โอ้ ใหญ่แต๊ใหญ่นะ
เดี๋ยวนี้อันมีบ่อนั่นแน่
อ๋อ นี่นะ ก็คือ เขากินอะไรกัน น่าไปส่องเขาดิ น่าจะไม่มีกระป๋องเบียร์นะ <laughs> ว่าไป ก็น่าจะมีอยู่ มีอยู่แต่ถ่ายไกลๆ นะคะ โอ้ ครึกครื้นมาก ครึกครื้นมากค่ะ คนเยอะนะคะ คนเยอะ อันนี้ป๋าไว้
จูกันใส่ตั้งกิน
เข้ามาแล้ว
แบ่งเขาอะ เขาว่านี่เขาที่นี่
อ๋อ มีอยู่นี่
ก็เสียดายมากนะคะ ที่เมื่อกี้ไม่ได้เห็นที่เขาแบบปล่อยแล้วก็จับปลานะคะ นี่หิงก็เอาอันนี้ตวงเอา เอาหิงสอนเอานะคะ ก็ไม่ได้เห็นค่ะ ก็เดี๋ยวพาไปดูกระท่อมเขาดีกว่านะคะ โอ้โห กระท่อมแบบ เขาทำสวน สงบร่มเย็นนะคะ อยู่ข้างน้ำด้วย ตรงนู้นก็จะทำแบบปลูกส่งเมืองจีนนะคะ อันนี้ก็น้ำจะเซาะ โอ้โห น้ำเซาะ น้ำเซาะ น่ากลัวมากค่ะ อันนั้นคือน่าจะปลูกน้ำแก้วหรืออะไรสักอย่างนะ ที่จะส่งเมืองจีนได้ ตอนนี้ที่เมืองยองก็ทำแบบนั้นหมดนะคะ ว่ามีอะไรผลผลิตที่ส่งจากเมืองจีนได้ก็จะทำไปนะคะ เพราะว่ามันติดชายแดนจีนนะคะ ก็จะค้าขายทางจีนนะคะ ก็บ้าน ไปดูเมนู เมนูของเราเลยนะ <laughs> จับเอาคำเดียว จีแต่ปะ
ปลายังจะเขาเตะไปไหน
เอาเสียบเอาเสียบ
เดี๋ยวเขาใส่ขี้เหล็ก
อ๋อ
สื่อสังกำลังก็เดี๋ยว
เปิ้นบานเดเนี่ย เปิ้นฮ้องบานซ่า โหดุ้ง อ๋อ หมู่บ้านที่เราเข้ามามันชื่อบ้านโหดุ้ง ปอ ยิ่งใหญ่แต่ใหญ่นะ โอ้โห โทษ อโล สอนกำตังนี้ได้ปี้นั่น นั่น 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 เสียดายแต่จำได้หัน
เจ้าปล่อยตั้งสี่โมง
แต่
น้ำเขามา
เฮ็ดมา แต่ก็เต็มมาแวนนั่นก็ เตียนเวงอันไทยอันหันโจเขาเมื่อถ่ายปุงตีโจโซบะอีเห็นมา แล้วก็เขาไปถ่ายปุงเขาออกมาตรงนี้เหรอ ก็ว่าเขาไม่ยามมาเลย จูมาถ่ายปุงให้ก่อน เดี๋ยวเอามากินหน่วยแก
มากินหน่วยสี่หน่วยก้า
อ๋อ
ปอยที่จ่ายนี่ซองเลย แล้วก็ไปปอยเนื้อเปิ้นซองเลย
อ๋อ โห ปอยแค่สี่หน่วยก็เยอะแยะแล้ว หลายแต๊กัน เพราะอันนี้นี่แปลกแต๊ ใหญ่แต๊ใหญ่นา อย่างกับไปขังน้องมานี่
ใช่ค่ะ
<laughs> อย่าเมินไปปล่อยไอ้คือไอ้ตัวอะไรหน่อยหน่อยตัว 2 นิ้วแค่เนี่ย มันได้ก็แล้ว
โจ้ไตบานเปิ้นไปเนี่ย เปิ้นโม้เกิน
เฮ็ดแถวๆ นี้แค่เนื้อปูนะ
นี่เฮ็ดที่นี่
ที่นี่แค่ อ๋อ
แล้วก็ที่เนื้อเปิ้นมา
เสร็จแล้วมีหลายมากันเด้อ หลายเลยเนี่ยนะ
กินสิ่งวันนี้ไหม
<laughs> กินสิ่ง อันนี้ป้ามซะเนี่ย ป้ามันนะ
เออ ปลาหลอด
ปลาหลอด ปลามัน โอ้ย เอาไม้กินให้ได้ จะจี่ให้ดูนะคะว่า ขาตั้งกล้อง เอามา โอ้ ลิขสิทธิ์เยอะ ลิขสิทธิ์เยอะ
แห้งนี่
อ๋อ แห้ง ไอ้ไปร้านอาหารก็ไอ้โดนแล้วเนี่ย
เตีย
โดนหักแปลกน่ะ เอากีบจื้อไป
เอาสีส้มมันน่ะ
อ๋อ หมอเนี่ย เสีย
เอาสีครึ่งเนี่ยก็สีส้มมันน่ะ
เอากีบมันบ่ได้กะ
อันกีบก็เอาใส่ซื่อๆ
เนี่ยเอามัดหัวมัดหางก็อย่างนั้น
ใส่ตั้งหนึ่งอ่ะ
เอาปิ่นตัวอันฟาดไว้อะ
เออ ให้ฟาดไป
ใส่ตัวเดียวปล่อยกันนะ
เป็นสีส้ม
ขึ้นพัดเตะ
มันรู้มันใช่ว่ามันก็แบบ ศูนย์กันอย่างดีกว่า
โอ้ ตอกไปข้างดิ
ร้อนอะเนาะ
มาเอาตอกไปไหนเนี่ย
ตอกก่อน
เก็บใส่เอา
เก็บใส่เอาหน่อย นี่หาห่อนแต่ก็มาไว้ห่อนทำไม
<laughs> หมดไปแล้วก็คือเหรอ
หมดตั้งแต่นี้ก็แล้วเปิ้นนั่งกินกันอ่อนหนาเส้นนะ
จะใครหันแต่ก็ว่า
ปล่อยแต่เจ้าอันนี้ ถามมานี่ก็ปล่อยอะยะ ปล่อยดีสองเตอ มาปล่อยเนื้อสองเตอก็เนี่ย สี่ตังเนี่ย
สี่หน่วยก็เนาะ ก็ได้หลายละไหมเนี่ย
เออ ปลานิลซึ่งมันตัวลงแฮะเนาะ
ก่อนหน้านี้ เอ๊ะ ว่าไปเอาน้องมาไกล <laughs> โอ้ ปุ๊ดนี่ นี่นะคะ เสร็จแล้ว วิธีธรรมชาติ เดี๋ยวไปปิ้งให้ดูว่ามันเป็นแบบไหนนะ อันนี้ อันนี้ฝีมือ ฝีมือที่จะโชว์ให้พี่ๆ ได้ดูว่า เนี่ย ปิ้งไว้แบบนี้ เดี๋ยวรอให้มันสุกนะคะ
ใส่กับตุ๊กตา
ตุ๊กตา <laughs> นี่นะคะ โอเค ก็ไปล้างมือด้วยนะ ดูเขาแบบ โอ้โห ครึกครื้นกันมากค่ะ นี่นะคะ วิธีกินข้าว <laughs> เอาไม่คำดีลงมา โง่เข่า คนเมืองยองก็โง่เข่ากินอย่างนี้นะคะ โง่น้ำผักอันดีนั่นน่ะแหละ อ๋อ น้ำผักที่ห่อจากบ้านมานะคะ กินกับเนื้อหมูนะคะ ก็จะ
ไปไหน
กินแบบธรรมชาติมากนะ เนี่ย เสียดายปลามากๆ เดี๋ยวเรารอดูปลาของเรานะคะ โอเค เดี๋ยวไปนั่งกับพี่ๆ เขาว่ามีของกินอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของกินแบบเมืองยองเลยนะคะ นี่ เอกลักษณ์สำคัญชอบมากนะคะ แล้วก็จะมี ถ่ายเยอะไม่ได้ เพราะว่ามันมีกระป๋องเบียร์นะคะ ก็ถ่ายให้ดูนิดๆ นะคะ แป๊บนึง จะถ่ายสาวๆ เราว่าเขากิน เขามากินแบบอาหารต่างที่นะคะ ว่ามันเป็นยังไง เป็นจื้อ อร่อย อร่อย อร่อยนะคะ เขาไม่เคยมานะคะ อร่อยนะคะ อร่อยก็อร่อยค่ะ ก็เขาจะกินเหล้าขาวนะคะ ดูคนเมืองยองแล้วนะ เขาจะกินเหล้าขาว มีแต่บางพี่ๆ บางท่านเขาจะกินแบบเบียร์อะไรอย่างนี้ก็อาจจะถ่ายไม่ได้นะคะ ก็นี่มีแต่รุ่นพี่ข้างบ้านสมัยก่อนนะคะ อันนั้นก็เป็นครูสอนหนังสือไทยนะคะ
อันนี้น้ำแข็ง อันนี้มากับสาวผักสลัด มาเนี่ย ปกติเลยเนาะ
ไอ้ที่เทอยู่ตอนนี้นั้นไม่ใช่น้ำชานะคะ <laughs> ไม่ใช่น้ำชานะคะ ถ่ายเยอะไม่ได้นะคะอันนี้ ค่ะ โอเค เพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องเปิดเพลงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูเราอีกตอนหนึ่งแล้วกันนะคะว่า เสียงดังมากนะคะ เราไม่ได้เห็นที่เราถ่ายแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ รอโอกาสหน้า เขาบอกว่าเหลืออีกลูกหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะได้เห็นหรือเปล่านะคะ โอเค เพราะว่าดูสาวกินข้าวไป เดี๋ยวก็เจอกันอีกทีแล้วกันนะคะ อันนี้กำลังได้ที่แล้วนะคะ แอบถ่ายให้ดูสักแป๊บเดียวนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ เฮฮาสนุกสนานค่ะ ก็ไม่ลุกไปดูปลาจี่แล้วนะคะ ก็สนุกมากนะคะ ถ้าได้บรรยากาศแบบนี้นะคะ
ปี้คำเอ้ย งามตึก ถ้ามาขึ้นเฮือนใหม่แล้วนี่ เฮานี่หมูโตหนึ่งว่ามันจะเลี้ยงอยู่อะ
โอ้โห ดูครู ดูครู เมาแล้วค่ะ ใส่ตะนาคาด้วย <laughs> ร้อน คือร้อนนะคะ อันนี้กินเหล้าขาวแล้วร้อนนะคะ ถ่ายข้างล่างไม่ได้ คือจะมีกระป๋องเบียร์นะคะ ก็เลย
ลุ่มๆ เลย เฮ้ย แค่มึงหอดไปอยู่นี่
ครูสอนภาษาไทยนะคะ เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ
มึงนี่ใส่มึงไหนนะ ตุ้มหันนี่ เฮ้ย ตุ๊กก็ยกอยู่นี่ มันเอา มันเหมือนกัน เฮ้ย มันเหมือนกันนี่ สบายใจแล้ว เฮ้ย ดนตรีเขามีอยู่ไปมัน
ขาก้น สวัสดีค่ะ เอ๊ะ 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 อะไร งงง <laughs> แวบไปแวบมานะคะ ก็คลิปที่เมืองยองไม่จบนะคะ ก็เลยมาอัดที่ร้านต่อนะคะ ก็พี่เขาเปิดเพลงนะคะ ก็เลย ก็ตอนแรกๆ ก็ไปก็ให้เขาปิดเพลงแล้ว แต่ว่าเขาถามหาเพลงไงคะ ก็เลยแบบว่าเกรงใจพี่ๆ เขา แล้วก็ถ่ายแค่นิดเดียว แล้วก็โอเคได้แล้วค่ะ เปิดเพลงได้แล้ว ก็เลยเปิดเพลง แล้วก็โอ้ย ยาวเลยค่ะทีนี้ ก็เลยไม่ได้ถ่ายต่อเลยนะคะ ถ้าอยากเจอความมันหรือความที่เห็นสาวเมืองยองกินเหล้าขาวกันเป็นแบบกี่รอนแกลอนนะคะ ติดตามเพจน้องเหมยได้นะคะ ไตลื้อรัฐฉานนะคะ น้องเหมยเอาลงไว้นะคะ เดี๋ยวจะมีลงอีกนะคะ เพราะว่าเอาลงยังไม่ครบ เพราะว่าอยู่ในกล้อง เอาโหลดใส่มือถือมันจะช้านิดนึง ก็เลยเอาลงทีละวัน เอาโหลดลงทีละวันนะ เพราะว่าต้องเล่นมือถือด้วย แล้วก็เอาคลิปลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าเอาคลิปลงก็ต้องพักมือถือ การเล่นมือถือก่อน ก็เลยเอาคลิปลงเป็นเกือบชั่วโมงนะคะ เกือบชั่วโมง บางทีบางคลิปนะคะ นานมาก ไม่รู้เหมือนกันว่านาน นานจริงๆ ค่ะ ก็เลยกลับมาอัดคลิปต่อที่ร้านให้พี่ๆ จะเล่าให้ฟัง ถ้าใครอยากเห็นก็ไปติดตามดูในเพจไตลื้อรัฐฉานได้นะคะ ความมัน หรือรำวง รำวงเมืองยองจริงๆ <laughs> คือพี่ๆ รุ่นพี่ๆ แล้วก็ไปเจอครูสมัยที่น้องเหมยยังอ่านเขียนหนังสือไทยไม่เป็นนะคะ ก็ตอนแรกก็ไม่เห็นครูก็เลยคิดไม่ออกว่าจะเล่ายังไงนะคะ ตอนนี้เห็นครูแล้วก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าไปเรียนที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เล่ายาวๆ เลยนะคะ แรกๆ นะคะ ก็สมัยตอนที่ยังอยู่เมืองยองนะคะ ยังเรียนหนังสือพม่าอยู่ แล้วก็เขาปิดเทอมไป 3 เดือนนะคะ ก็เลยพี่ข้างบ้าน บ้านติดๆ กันเองนะคะ พี่ข้างบ้านก็มีคนมาเรียนแหละ แล้วก็น้องเหมยก็เลยสนใจด้วย แล้วก็สมัยนั้นเรียนเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วนะคะ ไม่รู้ว่ากี่พันจ๊าดนะคะ 1,000 จ๊าดก็แค่ สมัยนั้นก็ประมาณ 30 กว่าบาท สมัยนั้นนี่คือค่าเงินพม่าแพงนะคะ แต่ตอนนี้นี่ก็คือขึ้นๆ ลงๆ ก็อยู่ที่ 25 บาทนะคะ ลงไปถึง 21 บาท ถึง 20 บาทก็มีนะคะ เงินพม่า แต่สมัยที่น้องเหมยเขาเรียนหนังสือนี่ก็คือน่าจะ 30 หรือ 30 กว่าบาทเลยนะคะ ค่าเงินแพงมากค่ะ ก็เลยจะมาเล่าตั้งแต่ต้นเลยนะคะ ว่าแต่สมัยนั้นเรียนเท่าไหร่นี่จำไม่ได้จริงๆ ค่ะ ลืมถามครู เพราะว่าครูก็กำลังสนุกสนาน ก็เลยไม่ได้คุยกับครูนะ ครูดีๆ นะคะ เรียนกันประมาณ 4-5 คนนะคะ เรียนกันที่ข้างบ้านน้องเหมยเลย บ้านติดกันเลยนะคะ แต่ตอนนี้บ้านหลังนั้นก็คือ มันรื้อแล้ว ไม่มีบ้านแล้ว ยังไม่ได้สร้างบ้านทับนะคะ เพราะว่ามันเป็นของน้าที่อยู่ไต้หวัน ของ อะไรนะ พี่สาวของพ่อนะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่นะคะ รื้อทิ้งไว้แต่ยังไม่ได้สร้างบ้านเพิ่มนะคะ สมัยก่อนก็เป็นบ้านที่แบบหลังเก่าๆ 100 กว่าปี น่าจะ 100 กว่าปี เพราะว่ามันผุพัง มันไม่รื้อไม่ได้นะคะ ก็เลยรื้อไปนะ ไม่งั้นมันจะร่วงใส่หัวแล้วนะคะ ก็ไปเรียนได้กี่เดือน จำไม่ได้ว่ากี่เดือน แต่ว่าพอจะอ่านจะเขียนได้บ้าง แต่ว่าเขียนยังไม่คล่องนะคะ แต่อ่านคล่องกว่านะคะ เพราะว่าอ่านจะคล่องกว่าไอ้ที่เขียนนะคะ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าครูเขาก็สอน แต่ว่าความจำของน้องเหมย ดูแล้วก็อ่านได้ แต่ว่าถ้าจะให้เขียนอะ รอเรือลอลิง ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวไหน แต่อ่านนี่ออกเสียงอยู่ แต่ว่ามันใช้ตัวไหนอะไรเงี้ยค่ะ ไม่แน่ใจไอ้ตรงนี้ ถึงตอนนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นนะคะ ก็เรียนพอรู้ได้ เพราะว่าทำไมถึงอยากเรียนหนังสือไทยนะคะ ตั้งแต่เด็กๆ เลยนะคะ ก็ดูละครไทยตั้งแต่เด็กๆ ละครพม่านี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ คือไม่ดูเลย ไม่ดูจริงๆ ถึงแม้จะอยู่ประเทศพม่า แต่ก็ไม่ดูนะคะ ดูไม่รู้เรื่องเท่าดูหนังไทย ละครไทยนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนที่บ้านก็มีทีวีเนาะ ที่สมัยก่อนที่เขายังไม่มีทีวีกันเยอะๆ นะคะ ก็จะมีแบบคนในหมู่บ้านมาดูทีวีบ้านน้องเหมย แบบยังไม่ตื่นก็มีคนมานั่งรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะลงบ้านจะขึ้นบ้านเนี่ย โอ้โห ต้องแบบ เหมือนไปมุดรังหนู <laughs> คนเยอะมากนะคะ แล้วก็เลย โทรศัพท์รุ่นยุคนั้นก็ยังไม่มี ยังไม่มี MP3 เขาก็ยังไม่เกิด อีก 2-3 ปี 4-5 ปีเขาถึงจะมี MP3 ให้ฟังนะคะ ไอ้ที่เล็กๆอะค่ะ ยุคที่น้องเหมยเขาเรียนหนังสือนี่ยังไม่มี มีแค่โทรทัศน์ ก็เลยทำไมถึงอยากเรียนหนังสือไทยนะคะ ก็พี่สาวมันไม่ต้องไปไกลไง แค่ข้างบ้าน แล้วก็มันก็จะติดตัวเราไป เพราะว่าเราชอบดูละครไทยอยู่แล้ว อีกอย่างนะคะ ก็พูดเป็นอยู่แล้ว แต่ว่าอยากให้ตัวเองพัฒนาขึ้นว่าอีกโอกาสหน้าเราต้องใช้แน่นอน ก็เลยคิดที่จะไปเรียนนะคะ เพราะว่าสมัยนั้นอ่ะเขาฮิตกันว่าเขียนหนังสือไทยเป็น คือฮิตมาก ก็เลยไปเรียนนะคะ เขียนตัวสองตัวก็แบบว่า โอ้ เก่งแล้วนะคะ ก็ ยังไม่มีพิมพ์หากัน ถึงแม้จะไม่พิมพ์หากัน แต่ว่าเขียนที่หนังสือเป็น หรือว่าเขียนให้ดูแล้วก็จำเอาอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอยากแบบถ้าคนเราแบบอยากตั้งใจที่อยากจะเรียนรู้อะไรเงี้ย ก็จะเรียนรู้ได้ไวนะ ก็เลยหัดเขียนหัดดูบ้าง แล้วก็ดูที่ซับที่มันเป็นแบบเป็นเพลงอะค่ะ ก็จะดูเป็นตัวเป็นตัวอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยไปเรียนที่คุณครูเพิ่ม ก็เลยรู้อ่านออกเขียนได้นะคะ ก็สมัยก่อนนี้จะฮิตกันเขียนภาษาไทย เพราะว่าประเทศเราใช้ภาษาพม่า แต่ว่าเราไม่ใช้ของเขานะคะ แล้วก็ภาษาของตัวเองก็ไม่มี หนังสือตัวเองเขามี แต่ว่าเราอะไม่ไปเรียนเองแหละค่ะ เพราะว่าภาษาไตอะ มันไม่มีโรงเรียน มันมีแต่ไปเรียนที่วัด แต่ส่วนมากเขาก็ไม่นิยมกันเรียนหนังสือไตนะคะ ก็เลยไปเรียนหนังสือไทย หนังสือขืน หนังสือลื้ออะไรเงี้ยค่ะ เขาตอนเด็กๆก็ไปเรียนอยู่แหละ ไปเรียนได้นิดนึง แล้วก็ไม่เรียน เขาก็ไม่ได้จริงจังอะไรไงคะ ก็เลยหันมาเรียนหนังสือไทย ก็เลยเริ่มตั้งแต่จุดๆนั้นมา ก็เลยเป็นหนังสือไทยมานะคะ คุณครูคนที่ให้ดูในคลิปก็เป็นคุณครูคนแรกที่บ้านอยู่บ้านติดบ้านน้องเหมยนะคะ ก็เป็นคุณครูคนแรกค่ะ แล้วก็ต่อมาได้ย้ายจบไฮสคูลก็ไม่เรียนต่อแล้วค่ะ ไฮสคูลก็จะอยู่ที่ ม.3 ม.5 หรืออะไร ก็ถึงไฮสคูลตาน 9 อะค่ะ จะถึง ม.6 แล้วอะค่ะ ก็ออกโรงเรียน ขี้เกียจเรียน <laughs> ก็เลยย้ายมาอยู่ที่พี่สาวที่ท่าล้อ ที่ท่าล้อก็พี่สาวเขาก็เลยให้ตอนเย็นที่ปิดร้านแล้วนะคะ ให้มาเรียนที่ท่าล้อ เขาจะมีครูสอนภาษาไทยอีกนะคะ ก็เลยให้มาสอนเพิ่ม ก็เลยรู้ภาษาไทยถึงเดี๋ยวนี้นะคะ ก็ไป อะไรนะ ความเป็นไปเป็นมามันก็เป็นแบบนี้นี่เองนะคะ ถ้าไม่เจอครูก็จะไม่มีที่จะให้เล่าว่าคุณครูคนไหน ตอนนี้ก็คือได้เห็นหน้าตาของครูแล้วก็เลยถือโอกาสได้มาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าเจอครูก็เลยนึกได้นะคะ ก็เลยมาเล่าให้ฟังนะคะ ใครที่อยากจะดูคลิปที่สังสรรค์กันที่ปอยหมากก็เจอกันได้นะคะ ไปดูได้เพจเหมยเมืองยองรัฐ เหมย เอ้ย ไตลื้อรัฐฉาน โอ้ย เพราะว่ามันเปลี่ยนชื่อเหมยเมืองยองรัฐฉานไม่ได้นะคะ เพราะเปลี่ยนชื่อไปสองสามรอบแล้วมันก็ไม่อนุมัติเลย ก็เลยเปลี่ยนไม่ได้นะคะ ก็ โห พูดไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้คิดอะไรอยู่ไม่รู้ <laughs> ตอนนี้ ก็ โอ้โห เสียงก็ดัง เขาทำอันนั้นหน้าร้าน ก็ไม่ได้เห็นที่ตอนที่ปล่อยหมากนะคะ เพราะว่าตอนที่ไปอ่ะ เขาคือปล่อยเสร็จแล้ว ก็เลยไม่ได้เห็นนะคะ ไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะคะ ก็ต้องมี ไม่มีครั้งเดียวนะคะ ต้องมีหลายรอบแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ ถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ถามเข้ามาได้นะคะ บางทีอาจจะคิดไม่ทันหรือยังไม่ได้อธิบายหรือยังไม่ได้บอกพี่ๆ ไปก็เนาะ ถ้าสงสัยก็ถามเข้ามาได้นะคะ คลิปนี้ก็ยาวเกินไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีขอย ปี้น้องตังหลาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์แบ่งอีกหนึ่งเนอ อันนี้ก็เป็นภาษาไตลื้อนะคะ อันนี้ไม่ใช่อะไรนะ เป็นแผล แผลมันลอก หน้าหนาวแล้ว ปากลอกแล้วค่ะ สวัสดีขอย ไปแล้วขอย